ยิ้มเลย อัจฉราพร เผยข่าวดี วอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนบู๊คัดโอลิมปิกนัดแรก เพียว อัจฉราพรคงยศดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอัปเดตความพร้อมล่าสุดก่อนลุยศึกคัดโอลิมปิก 2024 วันที่ 15 กย. 66 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายนที่เมืองหลอดประเทศโปแลนด์ซึ่งมีทีมเข้าร่วม 24 ทีมแบ่งเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีมแต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาทีมอันดับ 1-2 ที่มีผลงานดีที่สุดผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดทีมชาติไทยได้ลงซ้อมสนามแข่งขันชื่อว่าเทเลสอารีนาสนามกีฬาในร่มที่ใหญ่อันดับต้นๆของโปแลนด์จุคนดูได้เกือบ 15,000 คนแม้จะแค่เพียง1ชั่วโมงแต่ก็ช่วยให้ทีมได้ปรับตัวปรับสายตาเตรียมพร้อมสำหรับนัดแรกที่จะพบกับเยอรมนีวันเสาร์โดยอัจฉราพรคงยศดาวตบทีมชาติไทยเผยข่าวดีว่าทุกคนปรับตัวกับสภาพสนามได้อย่างรวดเร็ว รู้สึกว่าทุกคนสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างไวกับสภาพสนามถึงจะเป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาที่สนามแห่งนี้แต่หนูมองว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนพยายามแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะไม่กังวลอะไรถ้าโค้ช happy พวกหนูก็ happy ค่ะทุกคนพร้อมที่จะต่อสู้กับแมตช์การแข่งขันนี้มากค่ะเพราะทุกคนเอาใจมาสู้กันจริงๆหนูมองว่าทุกคนพร้อมมากๆค่ะก็ฝากแฟนๆอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆนะคะอัจฉราพรกล่าว